สวัสดีค่ะ เมนูแรกของการออกจากเจนะคะ วันนี้ต้มหมูน้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วหวานนะคะ ต้มให้เปื่อยเลยนะคะ ต้มหมูสามชั้นนะคะ เมนูแรกเลยสำหรับการออกเจปีนี้ค่ะ เมนูแรกเลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ทำง่ายนะคะ แค่ใส่เกลือใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ซอสนะคะ ซอสหวาน แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะ หอมมากค่ะ น่าทานเลยค่ะ